ในโลก Minecraft นี้มีพื้นที่อยู่เต็มไปหมด แต่การที่เราจะหาพื้นที่โล่งๆ เรียบๆ สักที่หนึ่งเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ยากมาก ไหนจะมีทั้งป่า ภูเขา แต่ถ้าวันหนึ่งเราสามารถทำให้พื้นเนี่ยมันเรียบเนียนได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเราไม่ต้องเสียเวลาเคลียร์พื้นที่พวกนี้เพื่อให้มันเนียน เพียงแค่เราเดิน ไม่ว่าจะเป็นป่าหรือภูเขา ก็หายไปทั้งหมดได้ภายในพริบตา เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นอะไรที่สะดวกมากๆ และแน่นอนในคลิปนี้จะไม่มีการใช้ mod และ add-on อะไรทั้งนั้น เอาล่ะ ถ้าทุกคนสงสัยแล้วว่ามันทำได้ยังไง ก็ไปดูกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้มาแบบนิ่งๆเลย เอาล่ะ วันนี้ทุกคนมาดูอะไรกันล่ะครับ ดูอะไรกัน หยอกหยอกวันนี้นะครับเราจะมาทำสิ่งที่แน่นอนว่ามันจะเพิ่มความสบายให้กับทุกๆคนในการเล่นเกม Minecraft อย่างแน่นอนนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจะไม่ใช้ mod อีกแล้ว add-on ก็ด้วยครับ เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ใช้ mod กับ add-on อยู่แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราก็ไปดูกันเลย let's go เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องเสก command block กันมาก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งคำสั่ง command block นี่ก็ถ้ายังเขียนไม่เป็นก็ตามนี้แล้วกันนะ เสกมา 1 2 3 โบ๊ะเข้าให้มาแล้วครับผม command block นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะครับจะใช้อุปกรณ์แค่ 3 อย่างเท่านั้นนะครับ ก็มี command block แล้วก็ตุ่มนะครับ เดี๋ยวเราเอาตุ่มมาด้วย โอเคมาแล้วครับตุ่ม เอ้ยไม่ใช่ผมพูดผิดไม่ใช่ตุ่ม มันคือสวิตช์นะครับคันโยกนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คืออาวุธนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมจะเลือกใช้เป็นพลั่วนะครับ จอบที่ขุดดินนะฮะ คลิปนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าทุกคนได้ดูนะ คลิปเนี้ย ที่ขุดแห่งการเติมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นพลั่วแห่งการลบ ไม่มีความเท่เลย โอเค เรามาเริ่มเขียนคำสั่งกันเลยนะครับ คำสั่งนะครับก็นิดนึงนะฮะ มีนิดเดียวไม่เยอะมาก แต่ก่อนเขียนเรามาปรับกันก่อนนะครับ ปรับเป็นสีม่วงนะครับผม แล้วเราก็มาเขียนคำสั่งกันเลย โอเคครับ คำสั่งเนี่ยมันจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะงั้นผมจะเร่ง speed นิดนึงเหมือนกัน ถ้าทุกคนเขียนไม่ทันจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมหยุดให้ทุกคนเขียนแล้วกันนะครับ ปั๊บ ไป-5ไปแล้วครับเราถึงขั้นตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ นะฮะ-5แล้วก็5เว้นเอ้ยหนอนมา-5เอ้ยไม่ใช่5พูดผิดหนอนมา5อีกแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ air โอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำสั่งของเราในวันนี้นะครับ เขียนตามนี้ได้เลยครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับไอ้ตรงคำว่า at เนี่ยตรงเนี้ย ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขียนยาวนะครับมันก็เลยเลื่อนลงมาให้เองนะครับทุกคนก็เขียนไปปกติได้เลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับเสร็จแล้วโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาสวิตช์นะครับมาแปะนะครับผมปรับเขาให้เอาเลยไหมเอาเลยไหมจะได้ไม่ต้องเสียเวลากัน แต่ก่อนอื่นช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดกดเดี๋ยวนี้ กดให้หน่อย โอเคถ้ากดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาดูพลังกันเลยปรับกดแล้วครับผมตอนนี้พวกของเรานี่คือมีพลังในการลบทุกสรรพสิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ภูเขานี้นะครับในการแสดงพลังของเรา ทุกคนตั้งใจตั้งตาดูให้ดีนะครับ1 2 3ถือพวก ไปแล้วครับ ไปแล้วฮะตอนนี้โอ้โห ผมจะทำให้มันทะลุนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มันไม่ทะลุ แต่ก็ได้อยู่ดูดิ นี่เป็นไงนี่โอ้โห ก็คือหายไปแล้วครึ่งเขานะครับตอนนี้มันเป็นพุนเลยถ้าถามว่าทำไมมันไม่ทะลุนะครับเพราะว่าระยะของ command block นะครับมันมีขีดจำกัดอยู่นั่นเองนะครับนู่นเห็น command block ปะ โคตรไกลสมมติอยู่ตรงนี้ ไปครับไปต่อเลยฮะ อ้าว อ๋อมัน bug มัน bug มัน bug ไปครับ ลบมันให้หมด หายไป เติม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  นี่ เห็นป่ะเรียบเนียนแล้วดูพื้น พื้นเนียนกริบ ทุกคนไม่ต้องมาเสียเวลาในการขุดแล้วเมื่อกี้ผมแค่เดินนะลองจับเวลาดูประมาณ1 วิได้มั้ง ไม่ อันนี้ก็เวอร์เกินไปจริงๆอ่ะเราสามารถตั้งค่าทำให้ข้างบนเนี่ยมันหายไปด้วยแบบว่าเราจะไปเจอภูเขาสูงๆภูเขาใหญ่ๆใช่ป่ะอยากทำให้ยอดเขาเนี่ยมันหายไปด้วยนะครับก็ไปปรับตัวเลขได้นะครับ นี่ เนี่ยไอตัวเลขพวกเนี้ยไอ้-5 -5 5 5 5เนี่ยทุกคนก็ลองไปปรับดูได้นะครับผมว่าแนะนำให้ปรับไอ้ตัวหลังๆดีกว่านะข้างหน้านี่อย่าไปปรับเลยผมปรับไว้ให้ละถ้าอยากให้มันหายก็ปีนหน่อย ปีนหน่อยแล้วก็ เปิบ แค่นี้เองนะฮะ นี่ก็เราก็เดินชิวๆเลยครับทุกคน เราก็เดินชิวๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ นี่เห็นไหมเราก็ได้พื้นที่เรียบเนียนแป๊บเดียว เติบเติบเติบอย่าให้มันหายอีกอ้าวแล้วก็ลบไป แล้วก็ลบ ลบ เติบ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  นี่ หายไปแล้วครึ่งลูกครับ ภูเขาหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ได้พื้นอันเรียบเนียนอันโอชะมาเรียบร้อย สะดวกสบายใช่ไหมครับทุกคน พื้นปกติมันก็ทำได้นะฮะ แล้วก็นะครับ เราก็เดินไถไปเลยครับ ลูดไปเลย แล้วก็ลูดไป ถ้ามันอยู่ในระยะ command block นะครับ ยังไงก็สบาย ผมบอกเลยยังไงก็สบาย แล้วก็เดินไปเลยชิวๆเนี่ย โอ้โห ไม่ว่าจะดินจะสูงขนาดไหน ภูเขาจะใหญ่ขนาดไหน แล้วก็สลูดจาร์ดเข้าไป เฮ้ย คืออะไรวะ ไถไปเรื่อยๆนะครับ ไถไปเลยนะ นี่ เป็นไง ได้พื้นที่อันเรียบเนียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เอง แค่เราเดินเองไม่ต้องไปเสียเวลาขุดเลยทุกคน มันสบายมากนะ มันโคตรจะสบายเลยอะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติเราอยู่ใกล้ command block เนี่ย <laughs> เราอยู่ใกล้ command block แล้ว ถ้าทุกคนไปเผลอกดถือมันนะครับ กดปิดสวิตช์ก่อน เนี่ย ถ้ากดถือปุ๊บ หาย command block ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย มันก็จะหายไปเลยนะครับ ทุกคนต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องออกห่างมันมาสักระยะหนึ่งอ่ะ มันถึงจะไม่หายนะครับ เพราะว่าระยะของไอ้พลังลบเนี่ย มันจะอยู่ประมาณรอบตัวเราประมาณ5บล็อกนะฮะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างบน command block เนี่ย มันไม่หายนะฮะ อ่ะ เห็นปะ เวลาเล่น Minecraft อย่างเงี้ย เจอพื้นที่ดีๆ แบบ โอ้โห แม่น้ำสวยๆเลยนะ ติดอย่างเดียว มีป่า มีภูเขา มีอะไรไม่รู้เกะกะเต็มไปหมดเลย แบบแล้วมันขี้เกียจมานั่งขุด ขี้เกียจมานั่งแบบถางป่า ขุดภูเขาอะไรเงี้ยครับ ก็อันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยนะฮะทุกคน command block ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย มันก็จะหายไปเลยนะครับ หาย หาย <laughs> มันหายไปแล้ว เพิ่งเตือนไปเมื่อกี้ ผู้ทำตัวเอง โอ้โห เนี่ยครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียวเชียว นะครับ แบบนี้เลยฮะ ถ้าเราถือใกล้ๆ command block ก็มันก็หายแบบนี้ครับทุกคน โอ้โห ไม่นะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เป็นไง เจ๋งไหม สะดวกสบายเลย นี่ถ้าเรามีอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำไปแล้วนะ ถ้ามีที่ขุดนี้ด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าชิลแน่นอน เห็นไหมไอ้หลุมพวกเนี้ย เราก็เติมได้ ถ้ามันนูนขึ้นมาเราก็ลบได้ โอ้โห สบาย มี2อันคู่กันนี่ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็กลับไปดูได้แล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย